สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดองมะขามป้อม นี่ค่ะคือมะขามป้อม เอ่อมะขามป้อมเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลยนะคะ ดีต่อสุขภาพมาก เมื่อเช้าเนี่ยดิฉันไปตลาดมาก็ได้มะขามป้อมมาจากแม่ค้าชาวบ้านค่ะ เขาขายถุงละสิบบาทก็เลยได้มาสองถุง สองถุงนี่ก็ได้มาหนึ่งกะละมังนี้นะคะ นี่คือมะขามป้อมทีนี้มะขามป้อมเนี่ยจะทานสดก็ได้ จิ้มทานสด จะไปทานกับพริกกับเกลือก็ได้ หรือจะมาดอง ในน้ำผึ้งนี่ก็ได้ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ มะขามป้อมเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆ แล้วก็กินแก้เจ็บคอ แก้แสบคอ ขับเสมหะแก้หวัด บำรุงเลือด แล้วก็มะขามป้อมเนี่ยจะมีสารที่ ต้านมะเร็งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากนะอยากไม่อยากเป็นมะเร็งก็กินมะขามป้อม ต้านมะเร็งนะคะ แล้วก็บำรุงสมอง บำรุงหัวใจ บำรุงผิวพรรณ วันนี้ อื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้เราก็จะมาดองมะขามป้อมกัน มะขามป้อมส่วนผสมก็จะมีเนี่ยค่ะ มะขามป้อมเป็นหลักเลย แล้วก็มี น้ำผึ้ง นะคะ แล้วก็มีเกลือนิดหนึ่ง วิธีการทำนะคะ เราก็จะมา มะขามป้อมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะดองเป็นลูกนะคะ ก็เอา มีดมานั่น มาผ่าเพื่อให้น้ำผึ้งเนี่ยเข้าไปให้ถึง ในลูกนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่ดีอย่างคือเรามองไม่เห็นว่ามีมันข้างในมันเสียยังไง วันนี้ดิฉันก็จะ ดองแบบ ฝานเอาเนื้อนะคะ เนี่ยค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ตรงไหนไม่ดีเราจะได้เอาออกได้ตรงส่วนที่มันเสียนะคะ หรือใครจะทุบก็ได้นะคะเอาใส่ถุงแล้วก็ทุบ ตรงเนี้ยอย่างเนี้ยมันเสียเราก็เอาออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราดองทั้งลูกบางทีเรามองไม่เห็นค่ะว่า มันเสียมีหนอนหรือเปล่า ช่วงนี้มะขามป้อมถูกราคาถูกนะคะ เราก็หั่น เรียบร้อยแล้วเม็ดนี่ไม่ได้เม็ดนี่ไม่ได้เอานะคะเม็ดนี่เก็บไว้ เก็บไว้ใครจะไปเพาะต่อก็ได้นะคะทีนี้เราก็จะได้เนื้อได้เนื้อเสร็จเรียบร้อยก็หาโหลแก้วที่มีฝาปิดเนี่ยนะคะแล้วเราก็เอา ในในเนี้ยมาใส่ในโหลเอาเนื้อมาใส่ในโหลแก้วนะคะ พอดีเลย นะกะได้แม่น นะคะก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ เอาเกลือเนี่ยค่ะ เกลือใส่ปลายช้อนหนึ่ง เพื่อให้มีสรรพคุณมากขึ้นนะคะ ใส่แค่ประมาณครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็เอาน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเทใส่ให้ท่วม น้ำผึ้งเทใส่ให้ท่วมมะขามป้อมค่ะ เทน้ำผึ้งให้ท่วมมะขามป้อมนะคะ กดกดมะขามป้อมให้ให้ ให้จมนะคะ นี่ค่ะก็จะเสร็จแล้ว ดองไว้เจ็ดวัน ตั้งในอุณหภูมิห้องที่ปกติ เมื่อครบเจ็ดวันแล้วก็ใช้ช้อนชาช้อนชงกาแฟนะนะคะหนึ่งช้อนชาตัก ตักน้ำผึ้งหรือจะทานเนื้อก็ได้ ดื่มตอนเช้าๆวันละหนึ่งช้อนก็จะมีสุขภาพแข็งแรงดี การดอง มะขามป้อมในน้ำผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายๆแค่นี้เองนะคะก็ขอให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีความสุขเจริญก้าวหน้าในหน้าที่กันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ